นี่คือมูลค่าของสิ่งที่ซื้อมา นี่คือเงินที่กู้มาใช้ นี่คือเงินที่ออกเอง และถ้าเราใส่สัญลักษณ์ลงไป นี่แหละจ้ะคืองบดุล เพราะสองก้อนนี้ต้องเท่ากัน หรือถูกเรียกเท่ๆอีกชื่อหนึ่งว่า งบแสดงฐานะการเงิน ได้ยินชื่อก็อาจจะงง แต่ไอเดียหลักของงบนี้คือการบอกว่า สิ่งที่บริษัทมีอยู่ตอนนี้ เขากู้มาซื้อกี่บาท และออกเงินเองไปกี่บาท แบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ส่วนของสินทรัพย์ ส่วนของสินทรัพย์จะบอกว่าของที่มีมูลค่าในบริษัทตอนนี้มีอะไรบ้าง เช่น เงินสด เงินฝาก เงินลงทุนระยะสั้น ลูกหนี้ สินค้าใน stock ที่กำลังจะเตรียมขาย เงินลงทุนระยะยาว อาคารที่ดิน หรือสินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตน เช่น ใบลิขสิทธิ์ต่างๆ โดยในการรายงานจะเรียงตามความสามารถในการแปลงเป็นเงินสด คือถ้าของนั้นแปลงเป็นเงินสดได้ง่าย จะขึ้นโชว์ก่อน โดยในกลุ่มของสินทรัพย์นี้จะถูกแบ่งเป็น 2 กลุ่มย่อย คือสินทรัพย์หมุนเวียน และสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียน คือของที่บริษัทสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ภายใน 1 ปี เช่น ลูกหนี้ที่ต้องจ่ายเงินในปีนี้ เงินสด เงินฝาก หรือของใน stock ที่คิดว่าจะขายได้ในปีนี้ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน คือของที่บริษัทต้องใช้เวลามากกว่า 1 ปีในการเปลี่ยนเป็นเงินสด เช่น เงินลงทุนระยะยาว อาคารที่ดิน หรือสินทรัพย์ที่กำลัง
มายังอ่ะ มายัง ไม่รอแล้ว
แน่นอนว่าของที่ได้มาบางอย่างก็อาจจะมาจากการกู้หนี้ยืมสิน สิ่งที่ตามมาก็คือ นี่ไง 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 นี่ หลายคนอาจมองว่ามีหนี้มันไม่ดี แต่ในเชิงธุรกิจหากเรากู้เงินมาเพื่อพัฒนาธุรกิจให้ไปได้ไกลในอนาคต ก็น่าสนใจอยู่นะ ในส่วนนี้หนี้สินมีการรายงานเช่นเดียวกับสินทรัพย์ คือหนี้ที่ต้องจ่ายก่อนจะอยู่ด้านบน และมีการแบ่งเป็น2กลุ่มเช่นกัน คือหนี้สินหมุนเวียน และหนี้สินไม่หมุนเวียน หนี้สินหมุนเวียน คือหนี้ที่ต้องจ่ายภายใน1ปี เช่น เงินกู้ระยะสั้น ก็คือเราไปซื้อของเขามาและยังไม่ได้จ่ายเงิน และต้องจ่ายเร็วๆนี้ หนี้สินไม่หมุนเวียน คือหนี้สินที่ยังไม่ต้องจ่ายในปีนี้ เช่น เงินกู้ระยะยาว และในส่วนต่อไปของที่บริษัทมีจะกู้มาซื้อทั้งหมดก็ไม่ได้ บางส่วนบริษัทก็ต้องออกเอง ภาษาทางการเรียกว่าส่วนของผู้ถือหุ้น ในส่วนเงินของบริษัทที่ถูกเอามาใช้ เราสามารถแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มใหญ่ 1. เงินที่บริษัทออกเองเพื่อสร้างธุรกิจ ภาษาทางการเรียกว่าทุนจดทะเบียน 2. กำไร หรือขาดทุนที่บริษัททำได้สะสมมาตั้งแต่เริ่มธุรกิจสรุปสั้นๆอีกทีก็คือ งบดุลของบริษัททำให้เราเข้าใจได้ว่าของที่บริษัทมีตอนนี้เขากู้เงินมาซื้อกี่บาท หรือเอาเงินของตัวเองออกมากี่บาท รายละเอียดในงบนี้ทำให้เราสามารถทำการวิเคราะห์บริษัทที่เราสนใจลงทุนได้หลายเรื่อง เช่น มีของเยอะจริง แต่หนี้เยอะหรือเปล่า ของที่มีตอนนี้มีอะไรเยอะ เงินเยอะหรอ ทำไมไม่เอาไปลงทุนขยายธุรกิจ หรือเงินน้อยหรอ ทำไมไม่เผื่อสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินไว้บ้าง สินค้าคงเหลือน้อยกว่าปีที่แล้ว ทำไมล่ะ ขายเก่งหรอ หรือผลิตน้อยลง หนี้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ทำไมล่ะ ไม่มีเงินซื้อของ หรือต้องการเอาเงินมาขยายธุรกิจ เป็นต้น จะเห็นว่าการดูงบแสดงฐานะการเงินทำให้เราเห็นภาพธุรกิจของหุ้นที่เราสนใจได้กว้างขึ้นมากกว่าการดูงบกำไรขาดทุนเพียงแค่งบเดียว แต่จะดูแค่2งบมันก็ไม่ได้หรอก เพราะยังมีงบสุดท้ายรอเราอยู่ อยากรู้ว่าเป็นงบอะไร คอย